อ่า
อืมถ่ายวีดีโอเลยโอ้โห
อ่าถ่ายเนี่ย
<laughs>
ร่ำรวย ร่ำรวย ขอให้ ลูกชายร่ำรวยมั่งคั่ง
ห้าร้อยล้าน
นะ
ห้าร้อยล้าน
เออฮะเยอะกว่านั้นก็ได้ห้าร้อยล้านนะนะสุขภาพแข็งแรง
<laughs>
รูปหล่อหุ่นดีมีความสุขเยอะๆ ปีใหม่และปีต่อๆไป
อ่า
เจริญรุ่งเรือง จ้ะ สี่ สี่เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
จ้ะ อ่าถ่ายเป็นหลักฐาน
ถ่ายเป็นหลักฐานนะ
<laughs> ลูกชาย กับลูกสะใภ้ แล้วซื้อบ้านตรงนั้นยังที่ว่าจะไปซื้อ
เพราะว่าอันนี้แหละ ว่าจะเปลี่ยนใจ
จ้ะ
อืม
แค่กล่าวถึงเฉยๆใช่ไหม
ไม่ใช่ก็เดี๋ยวก็คือรู้รู้สึกไม่ดีกับเจ้าของที่
เลย อ๋อ
ก็เราจะยกเลิก
ก็ต้องไปหาต้องหาที่ก่อนแล้วก็สร้างบ้านทีหลังใช่
ไม่ ไม่อย่าลืมปิด <laughs> เดี๋ยวคนอื่นรู้
อ่า
<laughs> รู้เรื่องนี้
อ่าไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปแห่งความภาคภูมิใจ
<laughs> แม่อย่าลืมตัดนะ
เออ